สาม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผมนายนพเก้าภูมิลินทร์เลขที่สองครับ
ผมนายณัฐนันท์ชมชื่นเลขที่สิบสองครับ
ผมนายธีรเทพจีก่อเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ดิฉันนางสาววิรภาทองวงศ์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวจันทิมาทองประเสริฐเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ พูดถึงโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน อุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ของประเทศไทยประกอบด้วย หนึ่ง รถยนต์ สอง รถจักรยานยนต์ สาม ชิ้นส่วนยานยนต์ โดยประเทศไทยมีการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เพื่อจำหน่ายภายในประเทศประมาณ
ครูเขาถ่ายอยู่
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แนวโน้มของเทคโนโลยีพลิกผัน เทคโนโลยีพลิกผันที่เข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์มีอยู่สี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การขับเคลื่อนไร้คนขับ Autonomous Driving เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ยานยนต์ ไร้คนขับ Autonomous Vehicle เอ วี ซึ่งเป็นยานยนต์ที่สามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งแวดล้อม และสามารถขับเคลื่อนได้อย่างปลอดภัยโดยรับการควบคุมที่จำกัด หรือไม่ได้รับการ ควบคุมจากผู้ขับ
สอง การเชื่อมต่อ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสาร ส่งต่อ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างตัวยานยนต์กับผู้ขับขี่ เกิดจากสัดส่วนของผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี และคนเหล่านี้ต้องการความสะดวกสบาย ที่มีความเฉพาะบุคคล ทำให้เทคโนโลยีการเชื่อมต่อเป็นที่นิยมและแพร่หลาย สาม การปรับให้เป็นระบบไฟฟ้า Electrification ปัจจุบันพลังงานไฟฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ถูกนำเอาไปใช้ขับเคลื่อนยานยนต์ โดยเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมีอยู่หลายรูปแบบ มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป
สี่ การคมนาคมขนส่งร่วม Shared Mobility จากแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม ที่ทำให้ประชากรต้องอยู่ร่วมกันอย่างหนาแน่นมากขึ้น รวมทั้งค่านิยมและความชอบของประชากรและผู้ใช้ ที่มีต่อการคมนาคมขนส่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป จากความต้องการที่จะเป็นเจ้าของยานยนต์ ไปสู่การใช้งานยานยนต์เมื่อต้องการ ทำให้รูปแบบการใช้บริการการคมนาคมขนส่งโดยรวมเปลี่ยนไป
ผลกระทบนะคะและทิศทางการปรับตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตนะคะ จากแนวโน้มของเทคโนโลยีพลิกผันที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ประกอบการทั้งในอุตสาหกรรมและ ยานยนต์และอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ อิเล็กทรอนิกส์ และดิจิทัล เล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ เกิดการลงทุน และความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมกับผู้ประกอบการในธุรกิจอื่นที่มีศักยภาพและมีโอกาสที่จะเติบโต ส่งผลให้โครงสร้างของอุตสาหกรรมยานยนต์เดิม รวมทั้งผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้เปลี่ยนแปลงรูปแบบไป ซึ่งต่อจากนี้นะคะเราจะโชว์ตัวอย่าง ยานยนต์ในอนาคตที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้นค่ะ ไปดูกันเลย
ที่รถยนต์ไร้คนขับ หลักการทำงานของยานพาหนะชนิดนี้เกือบทั้งหมดเหมือนกัน รถยนต์มีกล้องและเซ็นเซอร์ มีแผนที่ความแม่นยำสูง และเรดาร์ที่ใช้สแกนสิ่งต่างๆบนท้องถนน จะมีระบบกลางเพื่อเชื่อมต่อรถทั้งหมด รถแต่ละคันจะรู้ว่ารถคันอื่นอยู่ตรงไหน และนี่จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุหรือการเกิดรถติด รถที่มีระบบออโต้ไพลอตในปัจจุบันยังไม่สมบูรณ์แบบมากนัก หลายคนก็ใช้รถประเภทนี้ แต่ลองนึกดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยานพาหนะทุกคันบนโลกเชื่อมต่อกันด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นระบบกลาง เราจะลืมเรื่องรถติดไปเลย คอมพิวเตอร์จะคำนวณสถานการณ์อันตรายและป้องกันมัน แต่คนที่อยู่ในรถจะทำอะไรเมื่อไม่ต้องขับรถแล้ว นักพัฒนาจะเน้นไปที่ความบันเทิงสำหรับผู้โดยสาร รถจะบอกระยะเวลาในการเดินทางได้อย่างแม่นยำ ต้องไปถึงตอนเที่ยงคืนตรงใช่ไหม ได้เลย รถจะเพิ่มหรือลดความเร็วโดยอัตโนมัติ มันจะกลายเป็นผู้ช่วยตัวจริงของคุณ คุณสามารถประชุม สั่งอาหาร และเลือกหนังดูได้โดยใช้เสียงควบคุม ที่นั่งคนขับจะมีโรงหนังขนาดย่อม เกมคอนโซล หรือตู้เย็นเล็กๆ ผู้ที่ต้องการสื่อสารกับคนขับจะสามารถพูดได้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง แต่แน่นอนมันจะมีปัญหาเหมือนกัน ประเด็นสำคัญคือการขาดวิจารณญาณ นักวิทยาศาสตร์และนักพัฒนากำลังทำงานอย่างหนักกับปัญญาประดิษฐ์ ลองดูตัวอย่างนะ สมมุติว่ารถกำลังวิ่งไปตามถนนที่จอแจ และมันเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน ระบบภายในของรถจะวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็ว และตัดสินใจว่าเขากำลังจะก้าวลงมาบนถนน ปฏิกิริยาเดียวของระบบคือการหยุดรถ รถกำลังชะลอตัว รถคันอื่นก็จะจอดตาม รถคันแรกทำให้เกิดสถานการณ์อันตรายแล้วรถติด และผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้จะเดินลงมาบนถนนด้วยซ้ำ เขายืนรอเพื่อนอยู่เฉยๆ เพื่อจัดการกับปัญหานี้ นักพัฒนาของบางบริษัทได้ติดตั้งเสียงให้กับรถยนต์ พวกเขาจะสอนให้มันบีบแตร ในสถานการณ์ที่มีปัญหา รถคันนั้นจะบีบแตรเหมือนคนขับรถที่กำลังหัวเสีย แต่รถจะช้าลงเองได้ถ้ามีนกบินตัดหน้า และจะไม่มีเสียงแตรในกรณีนี้ ในด้านหนึ่ง ปัจจัยจากมนุษย์ก็เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งของอุบัติเหตุทางถนน แต่ในอีกด้านหนึ่ง มนุษย์สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีกว่ามาก และเลือกวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมได้ ปัญญาประดิษฐ์ไม่น่าจะตัดสินใจได้ว่า จะจอดรับคนที่โบกรถอยู่ข้างทางหรือไม่ บางทีผู้ชายคนนี้อาจกำลังมีปัญหา และเขาจำเป็นจะต้องออกจากที่ตรงนั้นอย่างเร่งด่วน หรือบางทีเขาอาจถูกงูกัด และต้องรีบไปโรงพยาบาล คอมพิวเตอร์ไม่มีทางรู้ แต่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยจะจอดรถเพื่อให้ความช่วยเหลือได้ แม้ว่าเราจะขจัดปัญหารถติดไปได้ แต่มนุษย์ก็จะไม่หยุดแค่นั้น ไม่ว่าจะอยู่บนท้องถนนหรือในอากาศก็ตาม